เมื่อ 40 ปีที่แล้วเวลาดับไฟ ยังใช้ทรายโดยตรง ซึ่งดับไม่หมดจด เมื่อ 30 ปีที่แล้วเวลาดับไฟ ใช้เครื่องดับเพลิงแบบเก่า มีควันเยอะ ประสิทธิภาพต่ำใช้เวลานานในการดับไฟ และมีความเสี่ยงสูงกว่า แต่ตอนนี้พวกเราในยุคใหม่ มีเครื่องดับเพลิงชนิดน้ำนี้ สามารถดับไฟได้อย่างรวดเร็วภายใน 6 วินาที ทนต่ออุณหภูมิสูง ป้องกันการระเบิด ทำให้ใช้งานได้อย่างมั่นใจยิ่งขึ้น และสามารถดับไฟจากแหล่งต่างๆ ได้หลายประเภท การใช้งานก็ง่ายมาก แค่ดึงหมุดสีดำขึ้น แล้วกดก็สามารถพ่นได้ไกล ที่ดียิ่งขึ้นคือ มันมีอายุการใช้งานถึง 4 ปี มีรหัสความปลอดภัยจากอัคคีภัยครบถ้วน แม้ว่าจะดูเล็ก แต่พลังงานไม่เล็กเลย แม้ว่าในรถจะไม่มีอะไรอื่น เครื่องดับเพลิงนี้ต้องมีเตรียมไว้ มีรายละเอียดเล็กน้อยที่ต้องใส่ใจ เพื่อป้องกันการเสียโอกาสสำคัญในการดับไฟ เพราะจะไปหยิบเครื่องดับเพลิงจากท้ายรถ เครื่องดับเพลิงควรวางไว้ในตำแหน่งที่คนขับเอื้อมมือถึงได้ง่าย เช่นช่องเก็บของหน้าที่นั่งผู้โดยสาร ช่องเก็บใต้ที่นั่งหรือช่องเก็บบนประตู แม้ว่าจะไม่ได้ใช้นานพันวัน แต่ก็ไม่ควรขาดเป็นวันเดียว เตรียมพร้อมไว้ก่อนย่อมดีกว่า หากมีความสะดวก แนะนำให้เตรียมไว้หลายอัน อันหนึ่งไว้ในรถ อีกอันไว้ที่บ้าน